เมื่อกี้แอบกระซิบถามคุณธิดารัตน์ว่าเอ๊ะมันจริงไหมพี่นะอาจารย์บัณฑิตมาเนี่ยพูด ฝ่ายเดียวหรือเปล่ามันมีโมเดลไหนบ้างนะครับ ก็ไปต่อที่คุณธิดารัตน์เลยครับ มีอะไรจะคัดค้านหรือว่ามีอะไรจะส่งเสริมหรือเสนอแนะไหมครับ ระหว่างคลองไทยกับตัว Landbridge ครับเชิญครับ
ความจริงก็เคยคุยกันเรื่องเรื่องนี้มาก่อนนะนะคะตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง ความจริงก็มีมีหลายโมเดลแต่ละบริษัทก็จะคิดไม่ไม่ค่อยเหมือนกันนะนะคะ อาจจะเริ่มจาก concept แรกก่อนในเรื่องของคลองไทยกับ Landbridge เนาะแล้วก็เดี๋ยวประเด็นที่สองจะลองคุยเรื่องเทคนิคนิดนึงแต่ก็คงไม่ได้ลงรายละเอียดเท่ากับหลายๆท่านที่พูดมาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวอาจจะพูดถึงเรื่องความคิดเห็นละกันว่าเห็นว่ายังไงเพราะว่าแต่ละท่านก็จะมีวิธีการประเมินว่าคุ้มค่าไม่คุ้มค่า มีมูลค่ามีคุณค่ายังไงไม่เหมือนกันด้วยนะคะอาจจะมองในมุมมองของนักวิชาการด้วยแล้วก็มุมมองของรัฐบาลที่ตอนนี้เป็นคนที่จะ นำนโยบายนี้ออกมาให้ให้สำเร็จนะคะ ประเด็นแรกเนี่ยการดีเบตกันว่ามันควรจะเป็นคลองไทยควรจะขุดคลองหรือว่าควรจะเป็น land Landbridge เนี่ยก็มีมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งความจริงก็มีมานานตั้งนานแล้วสุดท้ายตอนนี้ก็คือคือออกมาเป็น land Landbridge นะคะที่ตัวรัฐบาลเขาอยากจะทำ แต่ก็อย่างที่หลายๆท่านพูดมาว่ามันมีความแตกต่างกันในด้านรายละเอียดแล้วก็ตัวเลขเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยถ้าพูดถึงว่าเป็นคลองไทยเนี่ย มันก็เป็นเมกะโปรเจกต์เนาะเป็นการขุดคลองที่คล้ายๆกับหลายๆประเทศที่เขาทำกันมาแล้วมีการประเมินการประมาณการตัวเลขขึ้นมาว่าจะทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างหลายคนก็คิดว่าจะเป็นเมกะโปรเจกต์ที่ เข้าใจว่าไม่ใช่แค่ขุดคลองแล้วได้คลองเนาะเพราะว่าจะทำให้เกิด อุตสาหกรรมใหญ่ๆที่จะมาอยู่รอบๆตัวคลองตรงนั้นด้วย แล้วก็จะมี argument ที่มากกว่าแค่ตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์หรือว่าสิ่งแวดล้อมก็จะมีมุมมองของในเรื่องความมั่นคงด้วยว่าถ้าเกิดประเทศไทยทำเนี่ย มันก็จะเป็นจุดที่เรือผ่านไม่ใช่แค่เป็นเรือสินค้าไม่ใช่แค่คนหรืออะไรนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามี สถานการณ์ที่เป็นเรื่องของความมั่นคงเชิงภูมิภาคหรือว่าโลกขึ้นเนี่ยการตัดสินใจในฐานะประเทศไทยที่เป็นคนที่อาจจะมีอำนาจว่าใครจะผ่านได้ใครจะผ่านไม่ได้เนี่ยก็เป็น อีก argument หนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สำคัญมันถึงเป็นที่มาของการที่ว่าเอ๊ะทำไมจะเป็นแค่ประเทศไทยที่ทำเองหรือเปล่านอกจากเรื่องเงินนะนะคะ มันจะเป็นจีนหรือว่าจะเป็นประเทศตะวันตกมาด้วยควรจะเป็นหนึ่งประเทศหรือจะเป็นหลายประเทศจะทำให้เกิด balance of power ยังไงถ้าเกิดว่าเกิดเมกะโปรเจกต์ตรงนี้ขึ้นมาซึ่งหลายๆคนเนี่ยความจริงมองว่าในเรื่องของความมั่นคงเนี่ยเป็นมิติที่ซับซ้อนแล้วก็ใหญ่กว่าตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์ด้วยนะคะ ทีเนี้ยในเรื่องของ Land Land Bridge เนี่ยมันก็เกิดความคิดที่ว่า เป็นโครงสร้างที่สร้างขึ้นมาแล้วมีความสะดวกสบายบางอย่าง แต่ว่าคือความจริงมันก็ไม่มีโปรเจกต์ไหนที่เขาเรียกว่า perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์แบบ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียทุกอย่างนะคะ เมื่อกี้หลายท่านก็พูดไปว่าอาจจะทำให้ดีสำหรับตัวประเทศไทย แล้วก็อาจจะสะดวกสำหรับเรือบางอย่าง หรือว่าสินค้าบางชนิดวิธีการบางอย่าง แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยอาจจะ save เวลาไม่ได้เท่ากับการที่เราจะขุดขุดคลองตรงๆไปนะคะ แต่เข้าใจว่าหลายบริษัทเองเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่านอกจากมิติของการที่ว่า อยากจะทำให้เกิดเชิงการเมืองเนี่ยมันก็มีการล็อบบี้มีการคุยกันข้างหลังมีอะไรที่มันซับซ้อน คือผลประโยชน์เนี่ยคือเยอะมากๆ แล้วการตัดสินใจที่มันออกมาเป็นนโยบายเนี่ยก็จะใช้คำว่า อาจจะไม่ได้อ่าโปร่งใสอย่างที่ทุกคนเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับอ่าเมกะโปรเจกต์หลายๆอย่างณขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าการที่คุยกันมาข้างหลังเนี่ยมันคุยกันมานานมากแล้วเหลือเกิน จนมันออกมาเป็นสิ่งที่มันออกมาเป็นข้างหน้าเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะตัดสินแค่ว่าอันนี้คือตัวเลขของสภาพัฒน์นี่คือตัวเลขขององค์กรนี้หรือว่านี่คือความคุ้มค่าแบบไหนยังไงเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความซับซ้อนหลายมิติตรงนั้นมากๆนะคะ ทีนี้ถ้าถ้ามองว่าควรจะเป็นคลองไทยหรือเป็น Landbridge เนี่ยตอนแรกเนี่ยก่อนเลือกตั้งหลายๆคนก็เชียร์ให้เป็นคลองไทยก็จะมีสมาคมคลองไทยมีหลายๆท่านที่เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่อยากจะให้เกิดตัว Landbridge จริงๆเนี่ยเป็นตัวที่รัฐบาลเป็นฝ่ายเดียวรัฐบาลสมัยนั้นก็คือท่านประยุทธ์นะคะเป็นฝ่ายเดียวที่สนับสนุนแล้วก็คิดว่าตอนนั้นอยากอยากให้เกิดมากๆแต่ว่า ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลายคนถ้าไม่นับรวมของคนที่เป็น เอ็น จี โอ หรือว่าคนที่อยู่ในภาคพื้นดินที่คิดว่าจะมีผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมนะคะก็เห็นว่าอยากอยากให้เป็นของไทย สุดท้ายรัฐบาล ตอนนี้เป็นพรรคเพื่อไทยก็ก็อยากให้มันเป็น Landbridge ที่เป็นนโยบายต่อเนื่องมาจากตัวรัฐบาลที่แล้วแต่เข้าใจว่ากระบวนการก็ยังอยู่ในช่วงของการพูดคุย ตอนนี้รัฐบาลอยู่มาได้ประมาณปีกว่าๆเกือบสองปีก็ยังอยู่ในช่วงพูดพูดคุยอยู่เข้าใจว่าอะไรนะคะ รอดในเรื่องของอันนี้น่าจะต้องถามทางฝ่ายค้านด้วย <laughs> ไม่ไม่แน่ใจว่าเห็นว่ายังไงก็หลากหลากหลายความคิดเห็นนะคะแต่คือถ้าเกิดได้ทำเนี่ยคิดว่ามันใช้เวลานานอยู่ไม่ไม่ใช่ว่า อ่าเป็นเมกะโปรเจกต์ที่ตัดสินใจแล้วก็ทำได้เลยตอนนี้ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการของสภาอย่างจริงจังยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการของเข้าใจว่ากรรมาธิการเนี่ยก็เกิดขึ้นแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ถึงถ้าเทียบเท่ากฎหมายหลายๆฉบับที่ได้ผลักดันไปแล้วน่าจะใช้เวลาแล้วตัวการก่อสร้างจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เมกะโปรเจกต์พวกนี้ใช้เวลานานมากนะคะแต่ว่ามีการตัดสินใจเชิงนโยบายไปแล้ว ทีนี้อันที่สองที่อยากจะดูก็คือว่าในเรื่องของความคุ้มค่า ก็มีหลายมิติอย่างที่เมื่อกี้แจ้งไปหลายท่านก็บอกว่ามีเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์มีเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยมีเรื่องของ ความมั่นคงมีเรื่องของหลายๆมิติมีเรื่องของความคุ้มค่าในหลายๆอย่าง แล้วแต่คนจะมองว่าอะไรคือความคุ้มค่าที่เหมาะสมกับประเทศไทย ที่ดาเองเนี่ยมองว่าเรื่องของความมั่นคงหรือว่า security เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญ มันเป็นการตัดสินใจระยะยาวที่ เปลี่ยนแปลงค่อนข้างยาก เพราะมันเป็นการเปลี่ยนเขาเรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์ไม่ใช่แค่ของประเทศไทย แต่ว่าของภูมิภาคนี้ แล้วก็ มีโอกาสที่จะเป็นของโลกไปเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราเกิดให้มีนะคะโครงการนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยการตัดสินใจในเชิงของความมั่นคงเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่รัฐบาลแล้วก็ประเทศเนี่ยต้องตัดสินใจอยู่เรื่อยๆว่าจะให้ใครมาใช้เกิดอะไรขึ้นจะทำอะไรยังไง ใครเป็นเจ้าของบ้างเป็นเจ้าของร่วมสมมติมองในแง่ของบริษัทร่วมทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรัฐบาลไทยมีโอกาสตัดสินใจมากกว่าครึ่งหรือเปล่าแล้วที่เหลือเนี่ย ผู้ที่เข้ามาตัดสินใจไม่ว่าจะเป็น private sector หรือว่าเป็นตัวบริษัท หรือว่าจะเป็นตัวรัฐบาลเองของประเทศอื่นเนี่ยเขาเบสการตัดสินใจตามอะไร ถ้าถึงเวลาต้องโหวตขึ้นมาเนี่ยเกิด มีปัญหายิ่งตอนนี้ก็เห็นกันอยู่ว่าไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาและจีน ตอนนี้ก็ลามไปถึงตัวยุโรปด้วย หรือว่าหลายๆ actor ที่เข้ามามีส่วนร่วมหลายๆอย่างด้วยเนี่ยการที่เราจะก้าวเข้ามา มีส่วนร่วมในการตัดสินใจตรงตรงนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญ ตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์ก็จะรู้กันว่าปกติเมกะโปรเจกต์หลายๆอย่างเนี่ยลงเงินไประดับหมื่นล้านแสนล้านเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานานมากนะคะที่ที่จะคุ้มทุน อาจจะใช้เวลาหลายสิบปี แล้วก็ในระยะเวลาหลายสิบปีนั้นเนี่ยมันก็มีการเสื่อมราคามันก็มีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น คนที่ต้อง ใช้คำว่ามาใช้หนี้หรือว่าคนที่ต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจหลายๆอย่างตรงนี้ก็ก็อาจจะเห็นว่าไม่ไม่ได้คุ้มทุน แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรามองว่ามิติของการตัดสินใจเนี่ยมันมัน based on อะไรนะคะ อย่างสุดท้ายที่อยากจะฝากถึงในรอบนี้นะคะก็คือในเรื่องของตัวนโยบายของรัฐบาล เข้าใจว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเนี่ยก็ พยายามที่จะ ให้ให้ความคิดเห็นเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เข้าใจว่าส่วนรัฐบาลเนี่ยก็เดินหน้าไป ว่าอยากจะให้ทำยังไง มีการเดินหน้าคุยกับกลุ่มทุนคนที่จะมีโอกาสเข้ามาลงทุนทั้งในต่างประเทศอย่างที่ไปไปดาวอสเองของ World Economic Forum ก็ได้คุยกับหลายๆประเทศ แล้วก็ได้คุยกับบริษัท ที่เป็นภาคเอกชนค่อนข้างเยอะ ว่าจะมีใครเข้ามายังไงบ้าง เข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างสนใจ หลายคนอาจจะ งงว่าเอ๊ะแล้วมันไม่คุ้มทุนในแง่เศรษฐศาสตร์แล้วทำไม หลายๆกลุ่มทุนเนี่ยทำไมถึงบอกว่าสนใจ ความจริงหลายๆคนเขาก็ไม่ได้มองแค่ตัวเลขการเงินนะคะ ก็มองมากกว่านั้น แล้วการตีมูลค่าของเขาอาจจะไม่ใช่แค่การขนส่งสินค้า แต่ว่ามันมีอย่างอื่นที่มัน พ่วงมาด้วยกับในแง่ของตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์เองนะคะ หลายคนก็คือสนใจ แต่เข้าใจว่าตอนนี้ทิศทางในการที่จะลงทุนเนี่ยจะออกไปแนวที่ว่า ไทยเนี่ยอาจจะมีมีส่วนด้วย หรือแทบจะไม่มีส่วนเลย แต่ว่าไม่ไม่ใช่ประเทศไทยทำเองแน่นอน ก็จะเป็นทางต่างประเทศเนี่ยเข้ามาทำแต่ทีเนี้ยจะเลือกว่าเป็นประเทศไหนยังไงบ้างเนี่ย ตอนนี้เท่าที่คุยก็คือน่าจะแล้วแต่ว่าแต่ละที่เสนออะไรยังไงบ้าง แต่ส่วนตัวก็คือแนะนำว่าอยากจะให้มีหลายๆ stakeholder ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการลงทุน จะได้balance ซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ความจริงแต่ละกลุ่มทุนไม่ว่าจะดูไบจีน ญี่ปุ่น ฝั่งยุโรปหรืออเมริกาหรือหลายๆที่เองเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่าความชำนาญหรือว่า expertise ที่ไม่เหมือนกัน แล้วการที่แต่ละคนจะยื่นมือเข้ามาทำอะไรเนี่ยมันก็เข้ามามีส่วนประกอบในการที่จะทำให้เกิดความสำเร็จของเมกะโปรเจกต์เนี่ยก็ไม่เหมือนกันด้วยแล้วถ้ากลับไปเรื่องของกรอบความคิดในเรื่องของความมั่นคงเองนะคะก็คิดว่าการที่มีหลายๆบริษัทหลายๆสัญชาติเข้ามาช่วยช่วยกันตัดสินใจเนี่ยความจริงน่าจะเป็นอะไรที่กระจายความเสี่ยงแล้วก็ช่วย balance ตัวอำนาจตรงเนี้ยได้มากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เห็นว่ากำลังเกิดขึ้นณตอนนี้นะคะก็คือ แต่ว่ายังไม่มีใครที่ใช้คำว่า ลงนามเซ็นสัญญาเนาะที่บอกเลยว่าโอเคจะลงเท่านี้จะทำแน่นอนอะไรเงี้ยเนื่องจากเป็นการตัดสินใจที่ใหญ่แล้วก็ มีการพิจารณาให้รอบคอบหลายด้านด้วยเข้าใจว่าฝั่งการเมืองเองน่าจะมีการดูในเรื่องของจังหวะและความเหมาะสมในการที่จะเอาอีกหนึ่งเมกะโปรเจกต์เนี่ยเข้ามาว่าจะยื่นเข้ามาคุยอีกทีเมื่อไหร่เพราะว่ายังไงก็ต้องเป็นสิ่งที่หลายๆฝ่ายทั้งฝ่ายค้านเองทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เอ็น จี โอ ประชาชนทุกคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็รัฐบาลเองก็ผ่านเขาเรียกว่าจุดที่ผลักดันนโยบายใหญ่ๆในช่วงนี้มาค่อนข้างเยอะแล้วก็หลายๆอย่างเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์หลายๆอย่างได้รับการดีเบต อ่าอย่างตอนนี้อาจจะเป็น entertainment complex หรือเป็นอะไรที่ อ่าได้รับความสนใจค่อนข้างเยอะอาจจะต้องรอจังหวะเวลาในด้านการเมืองในการที่จะทำให้เกิดการการยื่นตรงนี้ขึ้นมานะคะ ก็รอบแรกก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมผมถามให้หายสิ้นสงสัยหน่อยที่ที่พูดมาทั้งหมดนี่พูดถึง Landbridge ใช่ไหมฮะ หมายถึงว่ารัฐบาลเนี่ยฟันแน่ว่าเอา Landbridge แต่ปัญหาคือ ไม่มีใครมาลงทุน เวลาไปคุยกันเนี่ยก็มันก็ sweet talk พูดพูดตรงๆ เวลาผมไปใช่ไหมฮะ เวลาเราไป education fair อะไรเงี้ยหามหาลัยนี้บอกโอ้ยเดี๋ยวเราจะมานะทำ เอ็ม โอ ยู แล้วไปถึงก็คนนี้ก็สวีทกันโอ้กินกาแฟสนุกสนาน สุดท้ายกลับมาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะนะเพราะฉะนั้นถามว่าประเทศไทย position คืออะไรคือ เฮ้ยไอมีที่ดินตรงเนี้ยอยู่มาลงทุนหน่อยสิแบบนี้ใช่ไหม
ความจริงไม่ได้อยากจะใช้คำว่า defend รัฐบาลเนาะแต่ว่าการคุยการลงทุนโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้มันไม่ใช่การคุยหนึ่งวันสองวันจบ ถ้าเกิดพูดถึงในระดับของบริษัทไม่ต้องรัฐบาลก็ได้ใช้เวลาเป็นปีสองปีกว่าที่จะบอกว่ามีไอเดียอย่างนี้มาดูตัวเลขหลายๆคนเขาทำทำ feasibility study เองเขาก็ไม่ไม่ได้เชื่อ proposal ที่ฝั่งคนที่เสนอทำมาว่ามันจะคุ้มไม่คุ้มยังไงรายละเอียด detail มันยิ่งโปรเจกต์ใหญ่ detail ก็ค่อนข้างเยอะแต่เข้าใจว่ามีความสนใจจากหลายๆรายแล้วก็หลายๆรายก็ค่อนข้างที่จะแน่ชัดว่าจะทำแต่ว่าถ้าจะบอกว่า commit เลยอะไรเงี้ยหรือว่าเซ็นสัญญาเลยเนี่ยอันเนี้ยก็ก็ยังไม่เห็นแต่อย่างที่บอกก็คือมันมันคงต้องใช้เวลา
แต่แต่ตัวรัฐบาลเองก็ไม่ได้ปิดประตูสำหรับตัวคลองไทยใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เท่าที่ได้ยินคือไม่ได้ปิดประตู แต่ว่าการหาผู้ลงทุนตอนนี้ก็คือจะเน้นไปเรื่องของโมเดลของ Landbridge ค่ะ
ทำไมเราไม่ทำสองอันเลยครับ มันไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะฮะ <laughs> เอาแย่งลูกค้ากันอ่ะผมไม่รู้นะผมถามแบบไม่รู้เรื่องนะนะโอเคครับ ขอบคุณนะเสียงปรบมือให้กับคุณธิดารัตน์ด้วยนะครับ ก็เอามาไขข้อข้องใจเรานะฮะ